สำนักงานเกษตรอำเภอนาวัง ขอเสนอ ผลการดำเนินงานโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่อำเภอนาวัง จำนวน หก แปลง พื้นที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ไร่ เกษตรกร สามร้อยหก ราย แบ่งตามชนิดสินค้า ดังนี้ ข้าว ยางพารา ผัก โคเนื้อ และโคนม แปลงใหญ่ข้าว ตำบลวังปลาป้อม พื้นที่ หนึ่งพันสิบ ไร่ เกษตรกร หนึ่งร้อยสามสิบห้าราย แปลงใหญ่ข้าว ตำบลเทพคีรี พื้นที่ สามร้อยเจ็ด ไร่ เกษตรกร สามสิบแปด ราย แปลงใหญ่ผัก ตำบลวังทอง พื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไร่ เกษตรกร ห้าสิบ ราย กิจกรรมที่ดำเนินการเพื่อลดต้นทุนการผลิตและการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต หนึ่ง การผลิตขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาเพื่อใช้ทดแทนสารเคมี สอง การผลิตปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพจากจุลินทรีย์ท้องถิ่น สาม การใช้เครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อลดต้นทุนการผลิต กิจกรรมที่ดำเนินการเพื่อการพัฒนามาตรฐานสินค้า หนึ่ง การขอมาตรฐาน จี ไอ พี สอง มีการอบรมถ่ายทอดความรู้มาตรฐานสินค้าเกษตร กิจกรรมที่ดำเนินการเพื่อการบริหารจัดการกลุ่มและการรวมกลุ่ม หนึ่ง การประชุมเชื่อมโยงเครือข่ายระดับจังหวัด สอง การประชุมเชื่อมโยงเครือข่ายระดับอำเภอและภายในกลุ่ม กิจกรรมที่ดำเนินการเพื่อการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ การตลาดและช่องทางการจำหน่ายสินค้าการเกษตร หนึ่ง คือการอบรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร สอง การพัฒนาผลิตภัณฑ์และเพิ่มช่องทางการตลาด การบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคี เป็นการทำงานร่วมกับหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน สรุปภาพรวมการดำเนินงานโครงการ การดำเนินโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ มีจุดเด่นดังนี้ เพื่อให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิต มีผลผลิตต่อหน่วยเพิ่มขึ้น ผลผลิตมีคุณภาพ และยังสนับสนุนให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่ม เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการสินค้าเกษตร และการตลาด จุดควรพัฒนาของโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ คือการพัฒนาสินค้าเกษตรโดยการนำเทคโนโลยีและสื่อสังคมออนไลน์มาช่วยในการประชาสัมพันธ์สินค้า การตลาดออนไลน์ การสร้างแพลตฟอร์มการขายสินค้าเกษตร เช่น เฟซบุ๊ก หรือ อินสตาแกรม ช่วยให้เกษตรกรเข้าถึงลูกค้าได้โดยตรง เพิ่มโอกาสในการขายและการขยายตลาด